จะดีไหมถ้าเพื่อนๆหาเงินหลักพันได้ภายในหนึ่งนาที ห้ามพลาดคลิปนี้เพราะวันนี้ผมจะมาแจกสูตรเทรด BB ขั้นเทพ ที่ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก มือใหม่สามารถใช้ได้ ดูคลิปนี้ให้จบนำไปเทรดตามกันได้เลย อันนี้คือภาพตัวอย่างนะครับ ในกรณีที่มันทะลุ และอันนี้เป็นแท่งที่ราคาเปิดอยู่ในเส้น BB นะครับ ต้องทำยังไงครับ ในกรณีนี้มันเปิดในเส้น เราต้องรอมันวิ่งออกนอกเส้นนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไป โอ้โห จะโดนไหมครับเนี่ย ถ้าไม่ได้ไง เดี๋ยวเราไปแก้มาอีกทีนะฮะ อ่า ตอนนี้เริ่มลงแล้วนะครับ แรงมันขึ้นไปสูงแล้วก็ย่อลงมานะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว สาม สอง หนึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรด สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเปิดบัญชี แปด เอ็กซ์ Trade เพื่อนๆก็จะได้รับบัญชีทดลอง หนึ่งหมื่น เหรียญเพื่อนำไปฝึกเทรดกันได้ และเพื่อนๆก็ยังได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนฟรี มีตารางไลฟ์สอนตลอด เจ็ด วัน ตั้งแต่พื้นฐานจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลย กล่าวสวัสดีผมชาญ AP Techlife วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วสำหรับเทคนิคเทรดขั้นเทพ จะดีไหมครับถ้าเพื่อนๆหาเงินหลักพันได้ภายในหนึ่งนาที มันเป็นไปได้แน่นอนสำหรับเทคนิคในวันนี้ ผมจะอธิบายอย่างละเอียดเลยว่าจุดเข้าจุดออกต้องทำยังไง มือใหม่สามารถเริ่มต้นได้ วิธีนี้ไม่ยากเกินไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเทคนิคนี้มันใช้งานยังไง และวันนี้ผมสามารถเก็บกำไรได้เท่าไหร่ ห้ามพลาดเลยนะครับ เพื่อนๆต้องดูให้จบ เราไปดูเทคนิคกันเลยดีกว่าครับ และแน่นอนครับ วันนี้ผมอยู่กับโบรกเกอร์ แปด เอ็กซ์ Trade เป็นโบรกเกอร์ที่ผมใช้มานานแล้ว สามารถฝากถอนเป็นเงินบาทไม่ต้องกลัวเสีย rate เทรดได้อย่างสบายใจ ฝากรวดเร็วถอนทันใจไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ เชื่อถือได้แน่นอน และสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีบัญชีเทรด สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อสมัครเปิดบัญชี แปด เอ็กซ์ Trade และยังได้รับเงินบัญชีทดลอง หนึ่งหมื่น เหรียญเพื่อนำไปฝึกเทรดในเทคนิควันนี้ได้เลยนะครับข่าวดีสำหรับมือใหม่ วันนี้เรามีกลุ่มเรียนฟรี มีคลาสพื้นฐานสอนแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลย สอนโดยโค้ชมืออาชีพ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ และยังมีไลฟ์สดนำเทรดกันทุกวันอีกด้วย เพราะการที่คุณได้เรียนรู้กับผู้ที่มีประสบการณ์กว่าจะช่วยให้คุณเริ่มต้นเทรดได้อย่างถูกจุด และก้าวสู่การทำกำไรได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับ ใครสนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอนี้ หรือกดลิงก์ใต้คลิปเพื่อทักแอดมินขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีก็ได้เลยครับ แล้วถ้าเพื่อนๆสมัครโบรก แปด เอ็กซ์ Trade เรียบร้อยแล้ว เรามาดูวิธีการตั้งค่ากราฟกันครับ ให้เรามาที่ประเภทกราฟ และกดที่แท่งเทียน เราก็จะได้แท่งเทียนแบบนี้เพื่อนำมาเทรดในเทคนิคในวันนี้นะครับ ต่อมาให้มากดที่ช่วงเวลาแท่งเทียน ให้ปรับเป็น หนึ่ง นาที ถ้าตรงนี้ติ๊กอยู่ปรับอัตโนมัติให้ออกนะ กด หนึ่ง นาที ตอนนี้แท่งเทียนก็จะกลายเป็นแท่งละ หนึ่ง นาที เพื่อเหมาะสมการเทรดในเทคนิควันนี้เช่นเดียวกันครับและสำหรับ indicator ที่ใช้กันในวันนี้เราใช้เพียงแค่ หนึ่ง ตัว นั่นก็คือ Bollinger Band วิธีการใส่ Bollinger Band นะครับ ให้เรามาที่ตัวชี้วัด ให้เราค้นเลยครับว่า บี โอ นะฮะ เจอแล้วครับ Bollinger Band นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปเลยฮะ เราใช้ค่าเริ่มต้นเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร กดเลือกใช้ครับ เราจะได้มาแล้วนะ Bollinger Band จะมี สาม เส้นนะครับ คือเส้นข้างบน เส้นตรงกลาง และเส้นข้างล่างนะ มันเปรียบเสมือนแนวต้านนะฮะข้างล่างก็เปรียบเสมือนแนวรับ เมื่อมันขึ้นไปเด้งแล้วมันก็จะเด้งลงมานะขึ้นมาชนข้างล่างก็จะเด้งขึ้นไปนะครับตรงนี้นะส่วนเส้นตรงกลางก็เหมือนเส้นที่บอกเทรนด์นะครับถ้ากราฟอยู่ด้านบนเส้นเหมือนจะเป็นเทรนขาขึ้นนะถ้ากราฟอยู่ล่างเส้นก็จะเป็นเทรนขาลงเทคนิคการเทรด Bollinger Band มีหลากหลายมากนะครับบางคนอาจจะเทรดสามแท่งกลับตัวสามแท่งกลับตัวขึ้นกลับตัวลงอันนี้แล้วแต่เลยแต่สำหรับเทคนิคในวันนี้เป็นการใช้ BB แบบขั้นเทพไปดูเทคนิคกันครับเราจะดูที่เส้น Bollinger Band เส้นบนกับเส้นล่างนะเราจะหาแท่งที่ทะลุ Bollinger Band ขึ้นไปนะครับอย่างในกรณีนี้แท่งนี้ดีดขึ้นไปและปิดตรงราคาออกไปนอกเส้นได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะรอดูว่าแท่งต่อไปเนี่ยราคาเปิดอยู่นอกเส้นหรืออยู่ในเส้นซึ่งในกรณีนี้ราคาปิดอยู่ในเส้นนะดังนั้นเราจะหาจังหวะให้มันวิ่งออกไปข้างนอกออกนอกเส้น BB ออกไปนะแล้วเราจะหาจังหวะกดลงนะครับกดลงและมันก็จะวิ่งลงมาทำราคาให้เราชนะได้นั่นเองครับอันนี้คือถ้าในการกดในกรณีที่เส้นมันเปิดด้านใน BB นะฮะคราวนี้เรามาดูอีกกรณีหนึ่งในกรณีที่มันทะลุขึ้นไปหรือทะลุลงมาและเปิดอยู่นอก BB เราต้องทำยังไงครับอย่างในภาพนี้เราจะเห็นว่าแท่งเทียนทะลุออกมานอกเส้น BB ปิดราคาอยู่ใต้เส้นก็คืออยู่ในนอกกรอบเส้น BB นั่นเองแท่งต่อไปเราจะรอดูนะครับว่ามันเปิดที่ตรงไหนจากในภาพเราจะเห็นว่าราคาค่อนข้างจะอยู่นอกเส้น BB ดังนั้นเมื่อมันอยู่ข้างนอกเราจะรอจังหวะมันวิ่งเข้าไปใน BB นะครับและหาจังหวะกดลงมาเมื่อกดลงมาปุ๊บราคามันจะดีดและพยายามออกนอกเส้นทำให้ราคาเราชนะนั่นเองนะครับง่ายๆแค่นี้เองครับสำหรับการเทรดรอจังหวะนะฮะถ้ามันเปิดอยู่นอกเส้นรอจังหวะมันวิ่งเข้ามาข้างในแล้วเราก็กดสวนขึ้นไปส่วนถ้ามันเปิดในเส้นรอจังหวะมันวิ่งออกมาแล้วเราก็กดเข้ามาใน BB นะครับตรงนี้คือเทคนิคง่ายๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาทบทวนในอีกรอบครับอันนี้คือภาพตัวอย่างนะครับในกรณีที่มันทะลุและอันนี้เป็นแท่งที่ราคาเปิดอยู่ในเส้น BB นะครับต้องทำยังไงครับเราต้องกดจากด้านนอกถูกไหมในกรณีนี้มันเปิดในเส้นเราต้องรอมันวิ่งออกนอกเส้นนะครับแล้วเราก็กดเข้าไปเพื่อให้มันวิ่งกลับเข้ามาในเส้นนั่นเองมันเป็นหลักการง่ายๆเลยครับถ้าเปิดฝั่งไหนเราจะกดสวนเข้าไปฝั่งนั้นนะฮะเพื่อให้เราได้ราคาที่ดีที่สุดในการชนะมันนั่นเองนะครับจบแล้วครับสำหรับการเทรดด้วยเทคนิค BB เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเวลาเทรดจริงอ่ะมันจะง่ายแบบที่พูดหรือเปล่านะครับสำหรับมือใหม่นะครับเรามาดูขั้นตอนการเทรดกันก่อนวิธีการเทรดมีอยู่สี่ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกคือการเลือกคู่เงินให้เรามาที่ปุ่มบวกตรงนี้นะแล้วเราก็เลือกคู่เงินไหนก็ได้ครับเรากดไปเลยนะอันแรก อี ยู นะฮะ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เรียกว่า อี ยู ตรงนี้เราจะเห็นว่าคู่เงินได้เปิดขึ้นมาแล้วนะครับอันดับต่อมาให้เราทำการใส่จำนวนเงินให้เรากดที่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ใส่ได้ตั้งแต่สามสิบบาทจนกระทั่งหมดพอร์ตที่เรามีนะขั้นตอนที่สามก็คือการเลือกเวลาหมดอายุนะฮะให้เรามากดที่ตรงนี้ถ้าเราเทรดหนึ่งนาทีให้เรากดอันแรกเลยนะครับถ้าเราเทรดห้านาทีแล้วก็เลือกอันนี้นะครับมันจะเขียนอยู่ห้านาทีหนึ่งนาทีอย่างนี้นะครับส่วนขั้นตอนที่สี่คือการกดขึ้นหรือกดลงถ้าเราคาดเดาว่าราคาหลังจากที่เรากดมันจะอยู่เหนือขึ้นไปให้เรากดขึ้นนะถ้าเราคาดเดาว่าราคา หลังจากที่เรากดแล้วมันจะอยู่ต่ำกว่าให้เรากดลง ถ้ามันถูกทางคือเราชนะครับ ถ้ามันผิดทางคือเราแพ้นั่นเอง ส่วนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือการที่เราชนะนั่นเองนะครับ ถ้าเราใส่ หนึ่งร้อย เราก็จะได้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด บาทนะ อ่า ตรงนี้นะครับ แปดสิบเจ็ด บาท ง่ายๆแค่นี้เองครับสำหรับ สี่ ขั้นตอนการเทรด เพื่อนๆมือใหม่ก็ลองนำไปเทรดกันดูได้เลยนะฮะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปลองเทรดจริงกันดีกว่าว่าเทคนิควันนี้มันยากหรือมันง่ายยังไงบ้างครับ คู่นี้นะครับเราเห็นว่าแท่งมันทะลุออกไปนอก BB แล้วนะฮะสำหรับ เจ พี วาย Currency ตัวนี้นะอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าแท่งเนี้ยมันจะปิดแล้วราคาแท่งใหม่มันจะอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในนะดูจากทรงแล้วนะครับมันอยู่ข้างนอกเยอะมากเลยน่าจะเปิดราคาข้างนอกนะฮะอ่าโอเคไหมนอกไหมนอกไหมอ่าโอเคตอนนี้อยู่ข้างนอกนะครับรอมันย่อเข้ามาก่อนนะผมจะกดขึ้นนะครับ โอเค ราคามันเกิดการ reject ขึ้นมานิดนึงนะฮะคือมันลงมาแล้วมันเกิดการกระตุกขึ้นไปนะครับอันนี้เรียกว่า rejection นะครับเวลามันลงมามี rejection นะครับบ่งบอกถึงว่ามีแรงซื้อขึ้นไปนะทำให้เราสามารถกดขึ้นได้นะครับอ่ะตอนนี้มันลงมาเยอะนะครับเดี๋ยวเราลองลุ้นกันดูดีกว่าว่าไม้เนี่ยเราจะรอดหรือเปล่านะเมื่อทำตามเทคนิคแล้วนะครับ แต่ดูจังหวะของกราฟค่อนข้างไหลนะ น่าจะมีโอกาสขึ้นนะครับ โอเคครับตอนนี้ขึ้นไปสวยๆเลยนะฮะเหลืออีกสิบกว่าวิเท่านั้นนะครับถือว่าใช้ได้ครับเทคนิคนี้อ่าสวยๆครับสวยๆครับ สาม สอง หนึ่ง วินครับโอ้โหเรียบร้อยไม้แรก หนึ่งพัน บาทนะครับได้มาที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสองจุดสี่สาม ครับสวยงามนะฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นไม้ต่อไปกันดีกว่าว่าเทคนิคนี้มันจะเอาอยู่หรือเปล่านะอ่านะครับผมเห็น จี เจ นะตรงนี้ราคาเปิดข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะรอให้ออกข้างนอกก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะกดขึ้นนะเดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนอ่าตอนนี้ผมใส่ไป สองพัน เลยนะครับเพราะว่าจะทบไม้ให้มันเยอะขึ้นนะอ่าไปนะครับ กดขึ้นไปนะเดี๋ยวเราลุ้นดูนะฮะเทคนิคนี้ผมจะไม่ทบไม้นะครับถ้ามันแพ้ก็แพ้ถ้ามันชนะก็ชนะเดี๋ยวเราไปทบกันไม้หน้าดีกว่านะฮะ ไปนะครับโอ้โหลงยาวอย่างนี้น่ากลัวเหมือนกันนะ มันจะดีดขึ้นไหมเนี่ยจังหวะนี้เหมือนไหลแรงมากครับโอ้โห มีปาฏิหาริย์ไหมเนี่ย ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆเหลือสิบหกวินาทีครับไปครับโอเคขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม ลงมาลงมาทำไมเนี่ยลงมาทำไมสาม สอง หนึ่ง โอ้โห แพ้ไปนะครับไม้นี้ใส่ไป สองพัน แพ้เรียบร้อยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปแก้เกมกันดีกว่าอย่างที่บอกครับเทคนิคนี้เราจะไม่ทบไม้นะฮะเราจะไปรอโอกาสในไม้หน้าดีกว่านะครับมีโอกาสที่จะชนะมากกว่านะฮะเดี๋ยวไปเจอกันไม้ที่สามเลยครับ เป็นไงบ้างครับ จบไปแล้ว สอง ไม้สำหรับการเทรดด้วยเทคนิค BB และ Rejection นะ ต้องบอกว่าเทคนิคเนี้ยบางทีก็ต้องฝึกซ้อมพอสมควรนะครับ จากที่ผมหาคู่เทรดเนี่ยบางทีต้องรอเวลานิดนึงนะฮะ รอให้มันเข้าทรงแล้วค่อยกดนะครับ อย่างตะกี้เทรดไม้แรก win ไป ไม้ที่สองแพ้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ win rate มันเยอะกว่าแน่นอน โอกาสแพ้มันมีนะฮะ แต่ว่าเราจะต้องหาจังหวะเข้าที่ดีกว่านี้ คู่ตะกี้อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูไม้ต่อไปดีกว่าว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าดูยังไม่เข้าใจเนี่ย ดูยังงงๆเนี่ย ไม่ต้องกังวลครับ คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ฟรีได้เลย เพราะตอนนี้เรามีกลุ่มเรียนฟรี มีคลาสพื้นฐานสอนแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลย สอนโดยโค้ชมืออาชีพ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ และยังมีไลฟ์สดทำกำไรกันอีกด้วยนะ เพราะการที่คุณได้เรียนรู้กับผู้มีประสบการณ์กว่าจะช่วยคุณเริ่มต้นเทรดได้อย่างถูกจุด และก้าวสู่การทำกำไรได้รวดเร็วมากขึ้นเองนะครับ ใครสนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอ หรือกดลิงก์ใต้คลิปเพื่อทักแอดมินขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีกันได้เลยนะ มานะครับ คู่นี้นะครับคู่นี้ อี เจ นะ อ่าตอนนี้มันเปิดทะลุนะ โอเค ออกไปข้างนอกนะฮะ เดี๋ยวผมจะรอกดลงนะ อ่ะ โอเค มีจังหวะนิดนึงนะฮะ กดลงเลยนะ ราคาเปิดอยู่ด้านในเส้น BB นะครับ มันเลยพุ่งออกไปข้างนอกผมเลยกดลงนะ อ่ะ ตามเทคนิคเลยนะฮะ ตอนนี้รอลุ้นแล้วครับ มันจะไหลเหมือนคู่ที่แล้วไหมเนี่ย ไม่เอาครับ ไม่เอา ต้องบอกว่าแท่งก่อนหน้าก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ แต่ว่าราคามันปิดอยู่ข้างนอกได้นะครับ ก็เลยทำการเทสไม้นี้เลยนะฮะ ใส่ไปที่ สี่พัน บาทครับ ถือว่าเป็นการทบไม้รอบที่แล้วนะฮะ โอ้โห จะโดนไหมครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เราทำตามระบบครับ กดไปแล้วต้องเชื่อมั่นครับ ต้องเชื่อมั่น ถ้าไม่ได้ไง เดี๋ยวเราไปแก้ไม้อีกทีนะฮะ อ่า ตอนนี้เริ่มลงแล้วนะครับ แรงมันขึ้นไปสูงแล้วก็ย่อลงมานะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว สาม สอง หนึ่ง win ครับ สวยๆ โอ้โห ได้เรียบร้อยครับ สามพันสี่ร้อยแปดสิบแปดจุดเก้าแปด ครับ ถือว่าเราแก้เกมไม้ที่แล้วได้แล้วนะครับ เสียไป สองพัน นะ ได้กลับมา สามพันสี่ร้อย นะ ถือว่าโอเคเลยทีเดียว เดี๋ยวไปลุยไม้สุดท้ายดีกว่าครับ อ่า เราเห็น อี ยู นะครับ คู่นี้ เดี๋ยวรอราคามันปิดอยู่นอก BB ก่อนนะ อ่า ราคาขึ้นไปสูงนะครับ มีโอกาสเปิดข้างนอกนะ อ่า ตอนนี้เปิดข้างในนะ เปิดข้างใน โอเค เรารอออกไปก่อนนะ เรารอออกไปก่อน เดี๋ยวเรากดย่อลงมานะครับ กดลงนะ โอ้โห ตอนนี้มันลงไว้ มันจะขึ้นไหม ใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้ยังเหลือเวลาอีก สิบ วินะฮะ สิบ กว่าวินะ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะครับ เมื่อมันดีดขึ้นไปแล้ว มี rejection เราก็กดลงได้เลยนะ เหลือห้าวิครับ อ้าวครับ ออกข้างนอกแล้ว ออกข้างนอกแล้ว สาม สอง โอเคครับ ไปเลยดีกว่า มันออกไปแล้วมี reject นิดนึงนะครับ ผมกดเลยนะฮะ มาครับ ตอนนี้ลงอย่างที่ตั้งใจเลยนะฮะ โอ้โห สวยๆ สวยๆ อย่าเพิ่งขึ้นครับ ต้องลุ้นกันหน่อยฮะ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบ กว่าวิครับ เอาแล้ว ตอนนี้เริ่มนิ่งนะครับ ราคาเริ่มดีแล้วนะ มาครับ มา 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 มาครับ สาม สอง เฮ้ย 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 ยะ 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 หนึ่ง วินครับ โอ้โห เรียบร้อย แจ่มแจ่มครับไม้นี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่จุดห้าหนึ่ง ครับ เรียบร้อยครับ เก็บไปได้แล้ว สาม ไม้อย่างที่ตั้งใจนะฮะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับว่าวันนี้ใช้เทคนิค BB บวก Rejection นะ ได้กำไรและขาดทุนกันที่เท่าไหร่ครับ สรุปผลการเทรดสำหรับวันนี้นะครับ ด้วยเทคนิค BB บวก rejection นะฮะไม่ยากเลยใช่ไหมรอจังหวะให้ดีและไปตามทิศทางแล้วค่อยกดสวนขึ้นหรือลงตามเทคนิคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเทรดไปแล้วตะกี้สี่ไม้แพ้ไปไม้หนึ่งนะก็หักลบไปแล้วนะครับได้อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าบาทจุดเก้าสอง นะฮะเทรดประมาณ ยี่สิบ นาทีเพราะอาจจะต้องหาคู่นิดนึงหาจังหวะที่ดีในการกดนะครับใช้เวลาไม่มากครับ ยี่สิบ นาทีกับเงิน สี่พัน บาทคุณคิดโอเคไหมฮะถ้าคุณโอเคก็ลองเอาไปฝึกใช้กันดูได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดมือใหม่หรือว่ามือเก่าก็แล้วแต่เนี่ยดูแล้วยังงงๆไม่ค่อยเข้าใจนะต้องบอกว่าการทำกำไรในตลาดนี้หลักหมื่นหลักแสนไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับหากคุณมีเทคนิคที่ดีมีแนวความคิดที่ดีฝึกฝนเป็นประจำเริ่มต้นด้วยเงินทดลองก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบนะฮะเมื่อชัดเจนแล้วเข้าใจเทคนิคนั้นอย่างถ่องแท้แล้วก็ค่อยๆลองเงินจริงด้วยเงินที่น้อยๆพอมั่นใจก็ปรับเงินขึ้นมาเรื่อยๆก็ได้นะจะได้ลดความเสี่ยงกันไปนะครับและสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าที่ต้องการความรู้เพิ่มเติมอยากเข้ามาศึกษาในกลุ่มของเราตอนนี้เรามีกลุ่มเรียนฟรีนะมีคลาสพื้นฐานสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเพื่อนเทรดกันเป็นเลยสอนโดยโค้ชมืออาชีพตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์และยังมีไลฟ์สดทำกำไรอีกด้วยนะเพราะการที่คุณได้เรียนรู้กับผู้ที่มีประสบการณ์กว่าจะช่วยคุณเริ่มต้นเทรดได้อย่างถูกจุดและก้าวสู่การทำกำไรได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับใครสนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอนี้หรือกดลิงก์ใต้คลิปเพื่อทักแอดมินขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีกันได้เลยนะครับแล้วก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ที่ผมมาบอกกล่าววิธีการเข้าแบบเทคนิค BB และ Rejection ลองนำไปฝึกใช้ฝึกเทรดกันดูได้นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้เทคนิคดีๆแบบนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้อีกหากดูแล้วรู้สึกชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์กันได้นะครับจะได้นำไปปรับปรุงดูนะสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าดีกว่าไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายเพื่อนๆครับสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของรายได้แต่มันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมมีชีวิตที่ผมฝันไว้ทุกวันนี้ผมมีอิสรภาพมากขึ้นผมมีเวลาให้ครอบครัวเที่ยวต่างประเทศเมื่อไหร่ก็ได้แม้แต่วันที่ไม่ได้เทรดวันที่ไม่ได้ทำงานก็ยังมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่สร้างผลลัพธ์ให้ผมอย่างชัดเจนก็คือ Affiliate Marketing ที่สำคัญคือผมไม่ต้องคุยกับลูกค้าไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องส่งของให้ลูกค้าแม้แต่ชิ้นเดียวและตอนนี้ผมกำลังเปิดโอกาสให้เพื่อนๆที่มีช่องของตนเองไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook หรือ Instagram ขอแค่มีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คนขึ้นไปเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมโปรเจกต์พิเศษนี้กับผมได้ทันทีไม่ต้องรอรายได้จากยอดวิวไม่ต้องพึ่งพาสปอนเซอร์ก็มีโอกาสสร้างรายได้ถึงหกหลักได้จริงสิ่งเดียวที่เพื่อนๆจะต้องมีคือความกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองและความตั้งใจที่จะเรียนรู้กับทีมงานของเราโดยทุกอย่างสอนฟรีหมดถ้าเพื่อนๆฟังดูแล้วนี่แหละคือโอกาสของเรารีบกดสมัครตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง AP Techlife ด้วยนะครับผมเชื่อว่าคุณต้องขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจในวันนี้แน่นอนแล้วเจอกันในโปรเจกต์นะครับ
I never really know what's going on. And